Hello
ทักทายด้วยสิ
Hello <laughs>
ทำอะไรบอกท่านผู้ชมด้วย
อันนี้โรตีอะไรคะ
โรตีไข่กล้วยชีส
ไข่กล้วย
เป็นโรตีที่พ่อค้าชอบมากเลย
อืม
เพราะว่ามันอร่อย ลูกค้าราดช็อกโกแลตไหม ไม่ราด
หนูชอบ
แต่ แต่ถ้าเป็นพ่อค้านะราดช็อกโกแลตนะ
หนูชอบชีสกับไข่ชีส
อร่อยมาก
หนูชอบอะไรก็ได้ที่มันเป็นชีสอ่ะ
นี่ก็ไข่กล้วยชีสนี่ไง
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะ แต่ว่ามัน เราชอบชีสมากกว่า เราไม่ค่อยชอบกล้วย
หกเลยเห็นไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ดูตอนเขาใส่ชีส
อ้าวใส่ชีส นี่ นี่เป็นออเดอร์ลูกค้าโทรมาสั่ง เดี๋ยวลูกค้ามาเอา
ลูกค้าเขาน่าจะไป นั่งริมเขื่อนโพธารามแล้วก็นั่งกิน โรตีแล้วก็ดูท้องฟ้าแล้วก็ไปลอยกระทง
นี่เราก็ทอดให้มันกรอบ
อืม
ๆลองฟินมากเลยแป้งกรอบๆนะ
เราก็ทำกระทงเสร็จแล้ว
ชีสยืดๆอร่อย อร่อยนักเลอเจ้า
อ้าวเลยอเจ้า
ใช่ พ่อเป็นอเจ้า
ฮะเขาเป็นผู้หญิงเหรอ เขาเป็นกระเทยเหรอ
ทำไมอเจ้าผู้ชายพูดไม่ได้แล้ว นะอเจ้านี่ผู้ชายพูดไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวก็ล้มปากแหก ไม่เข็ดหรอก เมื่อเย็นเพิ่งจะล้ม
อืมเดี๋ยวมันก็ล้มอีกลูก
ไม่เข็ดสเลดเล็ดเล็ดเล็ด ไม่เข็ดสเลดเล็ดเล็ด
คือวันนี้ครูเขาก็ให้เราอ่ะเอากระทงอ่ะไปทำที่โรงเรียนใช่ไหมหนูก็เอาไปทำและ ออกมาสวยมากสวยกว่าแม่ทำอีก
เดี๋ยวของพ่อขาด
พ่อมันไม่ออก
มา มา รอคนเหมาอยู่
อืม
ใครจะมาเหมาจ้า จะได้ไปลอยกระทงบ้าง
อยากเจอจริงๆใช่ไหม
อยากให้เหมาจะได้ไปลอยกระทงบ้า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 ง
โอ้ยเปิดไฟเลี้ยวผิดทางเลย
เราเป็นหน้ายุ่งไม่ใช่หรอพ่อ เนี่ยมันที่ยกน้ำหนัก
ฮะ อ้าว
ไม่ต้องแกะไม่แกะ
เดินไลน์แมนได้เข้ามาแล้วตามติดติดตามติดติดเลย ปิดน้ำมะพร้าวยังน้ำมะพร้าวหมดแล้ว เย็น อู้หูสองออเดอร์เลยนะ เข้าพร้อมกันทีเดียวเลยสองออเดอร์เลย
หืมกลิ่นหอม
หอมมีหอมชีส
กลิ่นหอม ไข่ ผสมชีสแล้วก็มีกล้วยปนเข้ามา
อืมเดี๋ยวเคลียร์กระทะรอ ออเดอร์ไลน์แมนก่อน
ระเบิดหก
เบอร์หก
ระเบิดหกก็เก็บสิ
โอ้
เช็ดให้เกลี้ยง
โอ้
นี่มา มาดูตอนหั่น
ดูกล้วยราดนม
พี่พ่อมาติดรถพ่อไปตลอด
เออติดไว้เนี่ย
ชีสมันยืดๆเลยนะท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้ชม ชีสยืดเลยนะท่าน
เออเออ
เฮ้ย
ตัว
นี่คือนมที่เราใส่ลงไป นี่คือน้ำตาลที่เราได้ไล่ลิ้นลงไป
เอาระวัง
ดูกันใกล้ๆว่ามันน่ากินขนาดไหน
พ่อไม่ต้องไปลอยกระทงนะพ่อลอยแต่ของบ้านเดียว จะได้มีปลากิน
อืม
พ่อไม่ต้องไปลอยที่นั่นนะพ่อว่าหนูอ่ะ
ทำไม ทำไมว่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ พ่อว่าหนูพ่อไปพ่อไปลอยที่
ก็ไม่ว่าก็ได้
ที่
พ่อตีอย่างเดียว
พ่อตีหนูทำไงหรอ
ทำไม
ไม่ให้ ถ้าถ้าถูกถ้าหนังสติ๊กยิงหนูก็ไม่ให้
คน คนดื้อไม่สมควรต้อง
ไม่
ได้รับคำชมหรอก
ถ้าพ่อพูดแบบนี้หนูก็จะไม่ให้ดู
อืม
ก็เอาไปลอยหมด
เออไม่มาดูโทรศัพท์เนี่ย
เอาไปเปิด
เออ อากาศเย็นเนยแข็งแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ลงพี่นิวอ่ะ มันทำมาหักไปแล้วอ่ะ ก็ไม่กินได้
เดี๋ยวก็พังจนได้แม่ว่า
เดี๋ยวมือเอาที่บอกว่า แม่บอกว่าจะกลับบ้านแล้วไง
ก็ขายของให้เสร็จเลย
นี่ดูนะทุกคน
อืม หนูไปลอยกระทงแล้วหนูไปลอยเองก็ได้ ขับรถไปลอยเองก็ได้ หนูขับรถไม่เป็นแต่หนูขับไปลอยได้เลย
เจ้านี้ระเบิดหก เจ้าหนึ่งโรตีชีสสองแผ่น ข้าวโพดชีสหนึ่งแผ่น
เออรถ
แม่ไม่พาหนูไป
ก็เดี๋ยวพาไปเขายังไม่เปิดหรอก
อ่ะ ก็แล้วไม่ต้องไป
มันยังไม่ถึงเวลา
เออรถลูกรถ
โอ้
เดี๋ยวจะไม่ได้ไปอ่ะถ้ารถชนอ่ะ
แม่รักพี่นิวคนเดียวไม่ได้พาไปลอยคนเดียว
พาคูเปอร์ไปนั่นแหละแต่ว่าเขายังไม่เปิดคูเปอร์มานั่งดูโทรศัพท์
แม่จะมา แม่จะมา
ไปพร้อมกันเนี่ยไปพร้อมกัน
คนเดียว
ปล่อยปล่อยลอยนั่นไป ฮะ นั่งดูโทรศัพท์
อืม
อะไรกันหัวแกกันหน้านะ
นี้ไฟเราสโลสเลแล้วใช่ไหมเนี่ย
เหนื่อย
เหนื่อยกับไฟ
อืม ไฟ หมด แบตหมด หลอดกลมมัน เปิด
เปิดไม่
ตรงมุมนี้
เปิดไม่ติด หืม
สุดคน
นี่ครับ
หนูกลับบ้านหนูขอไปเล่นได้ไหมอ่ะแม่
อืม
เล่นเกมเบบี้บาสอ่ะ
อืมอืม
แล้วพ่อจะว่าหนูไหมอ่ะถ้าหนูเล่นเกมเบบี้บาสอ่ะ
อืมจะชนกันอะ
พ่อว่าหนูดิ
จะเตะสิไม่เอาน้องนะไหม
เกมเบบี้บาส
ดูยูทูบไปก่อนดูยูทูบไปก่อน
เราไม่จะลงแล้วหนูจะไป
เดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่ง ปิดนะครับ เดี๋ยวรอดูเมนูต่อไปด้วยนะ เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จแล้วเราจะทำเมนูต่อไป เป็นโรตีชีสสองแผ่น
อืม
โรตีระเบิดนี่เป็นโรตีที่ ขายดีมากเลยนะ เพราะมันอร่อย หวานนมหอมเนย
โรตีที่เป็นอันดับหนึ่งตอนนี้คือโรตีอะไรคะ
โรตีระเบิด
รองลงมาก็โรตีกรอบใช่ไหม
โรตีกรอบก็จะเป็นแนวของฝาก ซื้อไปฝากคนได้
เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้หนูอยากดูดูก็ไม่ได้ดู
<coughs> เสร็จแล้ววาง เสร็จแล้วก็วางให้ท่านผู้ชมดู ว่ามันจะน่ากินขนาดไหน
เดี๋ยวเราจะมาดูโรตีระเบิดหกชั้น ชั้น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  ชั้นแบบไม่ใช่แนวตั้งนะ มันเป็นแนวนอน
แข็ง โอ้ อากาศก็ไม่เย็นมากทำไมเนยแข็ง
นี่ นี่ เป็นไง น่ากินไหม
น่ากิน มาก ทั้งหมดนี้ลูกค้าสั่งเป็น
ระเบิดไงหกอัน
เอ่อ แล้วก็
เจ้าหนึ่งระเบิดหกอัน และอีกเจ้าหนึ่งก็มีชีสสองแผ่น และข้าวโพดชีส
ก็ถ้ารวม แป้งทั้งหมดก็น่าจะเป็น เก้านะ ใช่ไหม
เหลือสิบเอ็ดก้อนนะ
เหลือสิบเอ็ดก้อน แต่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยเอาไมโลราดไปตรง โรตีระเบิดปุ๊บ มันจะได้เลยอะแล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลต ราดด้วยนม โอ้โห ฟิน แล้วก็ใส่ฝอยทอง ถ้าใครอยากได้ชีสเยอะๆ ร้านเราสามารถเพิ่มให้ได้นะ แต่ว่า จะ
ต้องเพิ่มเงินไง
ใช่ ต้องเป็นสิบบาท
เพิ่มเงินบิตละสิบบาท หนึ่งบิตก็สิบบาท
ไมโลเยลลี่ลูกเกดฝอยทอง
สำหรับแผ่นนี้ก็ ราคายี่สิบบาทเนี่ย
ไมโลเยลลี่ลูกเกดฝอยทองแล้วก็บวกเป็นห้าบาท นะ
ท็อปปิ้ง
แต่ถ้าช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ก็คือฟรี
ฟรี
ใส่แต่นมนะคะ
ลูกค้าเขาไม่เอาน้ำตาลนะทุกคน อืมหอมกลิ่นชีสอ่ะ
เหลือแป้งสิบเอ็ดก้อน
ใครจะมาเหมาไหม
ใครจะมาเหมา ถ้าสิบเอ็ดก้อนนี้หมดก็เท่ากับเราขายได้วันนี้ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบกว่าก้อนนะ โอ้ชีสหนาแน่นมาก
หนาแน่นหนาวนุ่มหนาวเหนียวเหนียวหนาว
<laughs> เขาจะหาว่าแม่เป็นอะไรแล้วเนี่ย
เจอเสียงแม่เข้าไปรถดับ อุ้ย
เอา
ตกใจ
ไลน์แมนเข้าอีกแล้วยาวไปยาวไป
ถึงกับตกใจ
เรามารอลุ้นออเดอร์นี้ดีกว่าว่าเท่าไหร่
พิซซ่าธรรมดาหั่น
พิซซ่าหนึ่งธรรมดาหั่นหนึ่ง แค่นั้น
มะพร้าวหนึ่ง
มะพร้าวหนึ่งสาม เท่ากับเหลือแปดก้อน จากเขาดาวแล้ว นับถอยหลังแล้ว
เขาเตรียมไปลอยกระทงหมดแล้วนะทุกคน ส่วนเราก็กำลังจะตามไป แต่ขอขายของก่อน ไหนเดี๋ยวเรามาดูอันนี้
นี่ข้าวโพดชีส โอ
อ้ืม ข้าวโพดคือเป็นแบบ เยอะมากเลยอะภูเขามาก
ร้านนี้จัดว่าเยอะอยู่แล้ว ลูกค้ากินไม่ขาดทุนน่ะ
ชีสเน้นๆ
มันจะได้กำไรอ่ะ ให้มันขาดทุนอยู่ที่พ่อค้านี่แหละคนเดียว
ลูกค้าได้กำไรส่วนพ่อค้าได้
ได้หน้าไง
ความ
พ่อค้าก็ได้หน้าไงหน้าใหญ่ไงหน้าโลไง
หน้าเหี่ยวหรือเปล่า
ทำไมถึงให้เยอะจัง
หน้าเหี่ยวหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะตากล้องเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่อง ตากล้องอ่ะ ต่อยหน้าเลย พิซซ่า ธรรมดาหั่นใส่ไมโลราดช็อก แล้วก็มะพร้าวอ่อน มะพร้าวไม่ใส่ไข่ เหลือแปดก้อนนี่เราไม่มีใคร มี ไม่มีใครโทรมาสั่งค้างไว้เนาะ
บ่มี
ร้อย
มาแล้ว
มาแล้วรอแป๊บ
อันไหนเอ่ย
สามห้าหก ระเบิดเหรอ
สามห้าหก
เบอร์ เดี๋ยวแพนไปทางโน้นนะลูก
อันหนึ่งสามห้าหกอันหนึ่งห้าหกสาม
อืม
เพิ่งมาดังเอาตอนมืดนี่ กลางวันไม่ได้เลย
หกอัน อยู่ในถาดเดียว
มาเข้ามามาเข้ามากันรัวๆเลย
อืม เนี่ยมาสามคันติดเลยอ่ะ
ตามออเดอร์ติดไง รอตั้งแต่ห้าโมงไม่จ่ายงานให้เลย นี่
ไม่มีงานเงียบ
เดี๋ยวมาดูร้านนมเข้ามาเลย
นี่อ่ะ
เอาใส่ไข่หนึ่งไม่ใส่สองนะคะ
ครับไข่หนึ่งธรรมดาสอง ปิดเลยลูก
นี่นะคะ